ก็พวกเราอ่ะ มันทีมลูกหมู3ตัวจั๊ฟอยู่แล้ว
พี่นางให้วันนี้มาให้วะ ของมึง
The Fool แปลว่าอะไรอ่ะ
คนโง่
อ้าว
โหแค่กูพูดอังกฤษไม่ได้อะมึงด่ากูโง่เลยเหรอ
เออมึงบูลลี่อ่ะ
มันแปลว่าคนโง่อีโง่ เฮ้ย
อ๋อ
แค่นี้ยังไม่รู้เลย
อ๋อ พี่นางบอกว่าต้องให้พร้อมกัน ห้ามแยกกันเด็ดขาด
มันก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกนะเว้ย
เออส่วนดวงของกูอ่ะ กูจะได้เป็นเดอะสตาร์ว่ะ
ไอ้เหี้ยเลิกเล่นก่อนงมงายมึงอะ เอาตอนนี้ก่อน แล้วมึงจะให้พวกกูช่วยอะไรต่อพูดมาได้เลย เดี๋ยวพวกกูช่วย
ไม่มีอ่ะพวกมึงกลับไปเถอะ ภารกิจนี้มันเสี่ยงเกินไปอ่ะ ถ้าพลาดอ่ะ พวกเราจะตายกันหมดนะเว้ย
ตายเลยเหรอวะ
ตายเลยเหรอ
มึงจะมาพลาดอะไรวะ ก็พวกเราอ่ะ มันทีมลูกหมู3ตัวจั๊ฟอยู่แล้ว
สี่
อดเป็นเดอะสตาร์เหรอวะ
4ตัวก็ได้4ตัวจั๊ฟไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้หรอกเว้ย รวมพลังกันขนาดนี้ละ
ใช่ นี่โจ๊ก ถ้าพวกกูไม่มาช่วยเนี่ยป่านนี้มึงตายไปนานแล้ว
ก็จริงว่ะ กูขอบคุณพวกมึงมากนะ ถ้างั้นจะเป็นตายยังไง เราจะไปด้วยกัน